สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกๆท่านนะคะตาลขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะเป็นคอร์สที่อบรมตัว ให้ความรู้เกี่ยวกับตัวระบบตัว Odoo นะคะซึ่งเวอร์ชันปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชัน10 นะคะวันนี้เราจะอยู่กันทั้งวันเลยนะคะแบ่งเป็น2 session จริงๆแบ่งเป็น3นะคะก็คือช่วงเช้า1 session แล้วก็ช่วงบ่าย2 session จะมีเบรกคั่นนะคะสำหรับวันนี้ที่จะอบรมคุยกันอย่าเรียกว่าอบรมเลยเรียกว่าแชร์ความรู้แล้วก็พยายามจะ guideline ดีกว่านะคะว่าตัวระบบนี้เนี่ยมันมีความสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะวันนี้หลักๆจะมีผู้บรรยายหรือว่าวิทยากร2คนนะคะก็คือจะเป็นตาลนะคะ1ท่านนะคะก็คือตาลจะดูแลในส่วนของตัวที่เป็น ภาพรวมการทำงานของระบบทั้งหมดนะคะรวมถึงเกี่ยวกับการใช้งานที่เกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆของธุรกิจนะคะกับอีกพี่อีกท่านหนึ่งนะคะจะนั่งอยู่หลังสุดนะคะนี้จะเป็นพี่เอกนะคะพี่เอกจะเป็นจริงๆพี่เอกเขาจะเป็น Project Manager ที่ดูแลเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์ Odoo ของที่บริษัทด้วยนะคะเพราะว่าพี่เอกเขาจะ มา present นะคะในส่วนของตัวที่เกี่ยวกับพวก e-commerce แล้วก็ Odoo ออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆนะคะก็ วันนี้ก็ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างครบก็คือถ้าต้องการจะถามในเรื่องของความสามารถของระบบนะคะก็คือสามารถได้หรือว่าอย่างวันนี้มีบางท่านที่มาจาก IT อะค่ะถ้าเกิดต้องการที่จะถามอะไรที่มันเป็น programming หรือว่าเกี่ยวกับตัวระบบงานนะคะวันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะได้รับคำตอบไปครบวันนี้ทีนี้ก่อนจะเริ่มนะคะ ตาลขออธิบายคร่าวๆก่อนว่า คอร์สอบรมครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นครั้งที่ 20 แล้วนะคะก็คือจริงๆบริษัทจัดอบรมเกี่ยวกับตัวระบบตัวนี้ค่ะมาน่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้วอะค่ะก็คือจริงๆอบรมตั้งแต่ตอนก่อนหน้าที่มันเป็นชื่อ OpenERP ตั้งแต่เวอร์ชัน7 นะคะจนมาถึงตอนนี้เป็น Odoo 10 แล้วนะคะก็โดยทั่วๆไปบริษัทจะจัดพยายามจะจัด เดือนละ1ครั้งนะคะยกเว้นแต่ถ้าติดภารกิจจริงๆนะคะหรือว่าคนแน่นจริงๆก็อาจจะ split ออกนะคะแต่โดยทั่วไปก็จะ1ครั้งทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยผู้เข้าอบรมทุกๆคนทั้ง7ท่านนะคะก็อบรมวันนี้แล้วเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี้มีหลายๆท่านถามว่าควรจะต้องนำโน้ตบุ๊กมาไหมควรต้องทำไปด้วยกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดได้รับเอกสารแจกจะเห็นว่า คอร์สอบรมวันนี้ค่ะเรามีแจกตัวลิงก์ Database นะคะที่ตาลจะ setting ทุกอย่างนะคะในระบบใช้ตัวเดียวกับที่ตาลสอนวันนี้นะคะแล้วก็ทุกท่านจะได้รับตัว username กับ password นะคะ ถ้าเกิดสมมติท่านไหนเนี่ยนำโน้ตบุ๊กมานะคะจะเข้า Database ตัวฐานข้อมูลนะคะที่แจกไปเลยนะคะแล้วก็ล็อกอินด้วย username กับ password ที่ให้นะคะใช้ Wi-Fi ตรงหน้าแฟ้มนะคะตรงด้านล่างนะคะลองล็อกอินดูใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะหรือว่าท่านไหนเคยโหลดใช้ตัวระบบนี้มาก่อนมีอยู่แล้วในแล็ปท็อปก็สามารถเปิดแล้วลองทดลองลงโมดูลลง setting ไปพร้อมๆกับตาลได้นะคะ อย่างที่ตาลเกริ่นตอนแรกค่ะเนื่องจากว่าตัว Odoo เราทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นตัว ERP ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะครบถ้วนครอบคลุมไปทุกฟังก์ชันของธุรกิจเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนื้อหาในการอบรมอะค่ะมันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ detail ค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จริงๆแล้ว ตันอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเหมือนกับโฟกัสสิ่งที่ ตันกำลังจะพยายามจะอธิบายไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ท่านไหนที่มีคำถามมาจากบ้านหรือว่าสนใจตรงโมดูลตัวไหนเป็นพิเศษตันอยากจะให้ยกมือถามไปเลยนะคะเพื่อที่ว่าคุณจะได้สามารถเก็บ ข้อมูลที่คุณอยากจะรู้เนี่ยกลับไปให้มากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนอกจากคอร์สอบรมนี้จะมีตัวฐาน Database ให้แต่ละท่านเนี่ยทดสอบเข้าไปใช้แล้วนะคะหลังจากจบคอร์สคือจบคอร์สอบรมวันนี้เนี่ยตันจะมีส่งวิดีโอที่เราอบรมวันนี้ค่ะส่งกลับให้ดูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ตันบอกว่าวันนี้อยากจะให้โฟกัสที่สอนเลยตัวไหนที่อยากจะมีคำถามให้ถามเลยเพื่อให้เก็บข้อมูลไปให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ค่อยไปเปิดทวนเอาหลังจากวันนี้ที่คอร์สจบลงก็ได้นะคะแล้วก็นอกจากจะมีฐานข้อมูลให้ทดสอบแล้วนะคะมีวิดีโอแล้วเนี่ยทางบริษัทยัง support นะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้าอบรมวันนี้1เดือนนะคะในการที่จะเข้าไปใช้บอร์ด support ของบริษัทนะคะในการที่วันนี้เรียนไปปุ๊บเรียนงงๆเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างกลับไปลองทดลองทำแล้วเนี่ยมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถที่จะโพสต์ถามในบอร์ดทางบริษัทก็จะมีน้องพนักงานที่จะช่วยแนะนำหรือว่าช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้งานให้นะคะอันนี้ก็อธิบายคร่าวๆก่อนว่าคอร์สนี้เกี่ยวกับอะไรแล้วก็ แต่ละท่านนะคะจะได้รับอะไรไปบ้างนะคะ อย่างที่ตันเกริ่นตอนแรกตัว Odoo กับตัว OpenERP บางคนได้ยินชื่อ2ตัวนี้ถามว่ามันคือตัวระบบเดียวกันไหมจริงๆแล้วมันคือตัวระบบเดียวกันนะคะแต่ว่าเขาเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อหลังจากที่เปลี่ยนเวอร์ชันจาก 7 เป็น 8 Odoo เนี่ยจะสตาร์ทจากเวอร์ชัน8 เป็นต้นมานะคะส่วนวันนี้ที่เราจะใช้อบรมกันจะเป็นเวอร์ชันที่ 10 นะคะที่เพิ่ง launch มาไม่นานมานี้นะคะในปีนี้นะคะก็ ก่อนจะมาอบรมอะไรนะคะตันขอ พูดภาพรวมก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่ตันเกริ่นไปแล้วว่าตันจะมีทั้งหมด3 part นะคะในแต่ละ part จะแบ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ Part แรกในช่วงแรกก่อนที่จะพักเบรกทานข้าวเที่ยงนะคะ ก็คือ ตาลจะบอกก่อนว่าอย่างเนี้ยเหมือนกับบางคนก็เคยใช้ บางคนเคยได้ยินมา หรือบางคนแค่อยากจะทราบว่ามันคืออะไร part แรกจะพยายามเน้นก่อนว่าตัวระบบนี้มันคืออะไรนะคะ หน้าตาเป็นยังไง สมมุติถ้าคนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ยอยากจะเริ่มทำงานนั้นจะต้องทำยังไง 1 2 3 อันนี้จะอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการตั้งค่าในส่วนของตัว ข้อมูลของบริษัทนะคะ รวมไปถึงการสร้างข้อมูลของ User แล้วก็ พนักงานนะคะ แล้วก็จบตรงนี้แล้วเนี่ยตาลจะขอเริ่ม part ที่เป็น part ของงานงานหนึ่งแยกออกมาก่อน นั่นก็คือเป็น part HR นะคะ เหตุที่ตาลเริ่ม part HR ก่อน เนื่องจากว่า HR เนี่ยเป็นเหมือนเป็นส่วนธุรกิจส่วนหนึ่งที่ connect กับส่วนอื่นในบริษัทเนี่ยน้อยที่สุดแล้วนะคะ มีอะไรปะคะพี่ โอเคค่ะน้อยที่สุดแล้วนะคะ มันจะมี ลิงก์กับตัวอื่นนิดนึงตรงที่ว่ามี payroll ที่มันจะต้องลิงก์กับทางฝั่งบัญชีแน่ๆนะคะ กับลิงก์บางตัวเช่นในส่วนของ time sheet เนี่ยจะลิงก์กับทางการทำโปรเจกต์ต่างๆเลยนะคะ คืออาจจะมี connect บ้างแต่ว่าน้อยที่สุด เอาเป็นว่าเราเริ่มต้นด้วยของง่ายที่สุดก่อนนะคะว่า HR ทำยังไงเพื่อให้แบบปรับสภาพก่อนว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ทำงานแบบนี้นะคะ หลังจากจบ HR คร่าวๆแล้วเนี่ย อย่างเวลาเราใช้จะขึ้นระบบอะไรก็ตามค่ะ จริงๆจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือ workflow การทำงานเนี่ยเราต้องดูอยู่แล้วว่ามันเหมาะกับบริษัทเราไหม กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการตั้งพวก master data ต่างๆ ว่าเราจะ setting ยังไง หรือเราจะเลือกลงอะไรให้มันเหมาะกับตัวบริษัทของเรานะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเช้าเนี่ยถ้าตันอธิบายจบทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเราจะพอทราบและระบบเป็นยังไง ประกอบไปด้วย โมดูลไหนหรือแอปไหนที่สำคัญสำคัญบ้าง แล้วเราเก็บไปคิดในใจว่าถ้าเป็นบริษัทเราจะดึงตรงไหนมาบ้าง รวมไปถึงการตั้งค่าตัว Master Data หลักๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยใน part หลังตาลจะเริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่อง workflow การทำงานแล้วนะคะว่าเราจะดึงตัว Master Data ที่เรา setting เอาไว้ตอนช่วงเช้านั่นน่ะนะคะมาทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ 2 ตาลจะเน้น workflow เช่น ตั้งแต่การทำงานในส่วน 4 ส่วนหลักเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่มันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่จัดซื้อลิงก์มา warehouse ลิงก์มาบัญชี แล้วก็ลิงก์มาฝ่ายขาย ก้อนเนี้ยจะเป็นก้อนที่ตาลจะทำเป็น flow ให้ดูเลย โดยจะดึงข้อมูลจาก master data ที่ setting ในช่วงแรกนะคะ รวมไปถึง MRP ที่วันนี้น่าจะมีหลาย ๆ ท่านเหมือนกันโดยเฉพาะคุณชาเลอร์นะคะ ที่น่าจะสนใจ ตัวนี้ตันก็จะแยกออกมาเลย เพราะมันจะเป็นระบบอีกส่วนหนึ่งที่แยกออกมาว่ามันมี process ส่วนเฉพาะของมันยังไง และตัว MRP เนี่ยมันไปลิงก์กับเซลล์ยังไง ลิงก์ purchase ยังไง ลิงก์กับ inventory ยังไงนะคะ แล้วก็ลิงก์กับ account ยังไงในการบันทึกบัญชีต้นทุนอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ MRP นะคะ หลังจากนั้นเราจะพักเบรกกันนะคะ แล้วก็กลับมาในส่วนอื่น ส่วนนี้จะเริ่มเป็นส่วนการขายข้างนอกแล้วนะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วย point of sales นะคะตันไม่แน่ใจว่ามีท่านไหนที่มีการแบบขายหน้าร้านหรือเปล่า อย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นพวกห้างส่วนต่างๆ หรือเป็น shop เล็กๆเนี่ยค่ะ ตัว point of sale เนี่ยก็จะมาช่วยได้ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่ Odoo เวอร์ชัน9 เวอร์ชัน10 เนี่ยค่ะ มันจะปกติแล้วเนี่ย OpenERP มันจะมี Point of Sale อยู่แล้วแหละ แต่ Point of Sale จะมีแค่ประเภทเดียวก็คือเป็นประเภทร้านค้า อย่างเวลาเราไปพวกแบบ 7-Eleven shop ต่างๆเนี่ยเป็นร้านค้า แต่ตั้งแต่เวอร์ชัน9 10 มันจะเริ่มมีอีกส่วนหนึ่งแล้วที่เรียกว่า Restaurant นะคะ วันนี้ก็คือเดี๋ยวเอาเป็นว่าตาลจะขออนุญาตเน้นในส่วนที่เป็น shop ก่อน เพราะ shop ในส่วนใหญ่คนต้องน่าจะพอเอาไปได้ใช้ แต่ในส่วน Restaurant จะเปิดให้ดูว่าฟีเจอร์ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับในส่วนของ Point of Sale เนี่ยใน1 Database เนี่ยเราสามารถเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง หมายความว่าคุณจะเซตฐานข้อมูลนี้สำหรับร้านอาหารหรือร้านชำนะคะ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ หลังจากจบ Point of Sale แล้วเนี่ยจะเริ่มลิงก์ไปที่ Odoo ออนไลน์พวกเว็บไซต์ e-commerce ต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนของ Odoo ออนไลน์มันก็จะมีบาง part ที่ตัน connect กับช่วงแรก ก็คือเช่นพวก Product ต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็จะถูกลิงก์ไปในส่วนของตัวออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยคำถาม อันนี้ขอเต็มที่เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคอร์สเนี่ยตัน plan ว่าจะเลิกประมาณ 6 โมง แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้เลิก 6 โมงเลย เพราะว่าทุกคนเขาก็อยากจะมีคำถาม อย่างบางคนมีคำถามจากบ้านอะไรเนี้ยค่ะ สามารถที่จะถามได้เลย สมมุติว่าถ้าเป็นคำถามเกี่ยวกับเวลาที่ตันพูดไปแล้วไอ้ตรงนี้อยากทราบที่เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังพูดอยู่เนี่ยค่ะ สามารถยกถามได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลืมนะคะ แต่ถ้าเป็นคำถามอะไรที่เป็น main ใหญ่ๆเงี้ย รบกวนขออนุญาตเป็นตอนท้ายนะคะ เพื่อที่ว่าสมมุติว่าถ้าเราจะคุยกันยาวๆเนี่ยก็วันนี้โอเคเลยนะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่ามีตัว Database ให้เราทดลองใช้ ท่านใดเข้าไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเจอน้องตอนเบรกเนี่ยค่ะ เรียกน้องมาช่วยดูได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เราเมาส์กันไปเยอะแล้ว เราจะเริ่มลงเนื้อหากันแล้วนะคะ โอเค
ปากกาให้ยืมไหมครับพอดี
โอเค
ปากกามา
ได้ค่ะนะคะ มีท่านไหนเอาปากกาอีกไหมคะ
ลอง
ไหมคะ
เชื่อม Wi-Fi
โอเคค่ะ อย่างที่ตันบอกวันนี้ตันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้สไลด์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะเน้นอธิบายตัวหน้าจริงๆให้ แต่ว่าหน้านี้บอกคร่าวๆก่อนว่า สมมุติว่าถ้าเราไม่ทราบเลยว่าตัว Odoo เป็นอะไร นึกถึงว่ามันเป็นระบบ ERP ตัวหนึ่งที่เป็น Open Source หมายความว่าวันนี้ที่ทุกคนมาค่ะ เสียแค่ค่าเรียน <laughs> กลับไปนี่คือทุกอย่างในนี้มันฟรีหมดเลย นะคะ หมายความว่าคุณสามารถที่จะไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันทุกตัวนะคะ แล้วก็นำมาใช้ได้ อย่างวันนี้ที่ตัน setting ให้หรือว่าในตัว Database ที่ทำให้ดูอะค่ะ ก็คือทุกตัวเนี้ยฟรีหมด ไม่มีตัวไหนที่ต้องเสียเงินเลยนะคะ ตัว Odoo เองเนี่ยมันเป็นระบบ ERP ที่ รวมทุกๆฟังก์ชันของการใช้งานมาอยู่ในระบบเดียว โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่านะคะ บริษัทเรานั้นน่ะ อยากที่จะใช้ส่วนงานตรงไหนบ้างนะคะแต่ยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าเราทำธุรกิจ เบื้องต้นเลยสมมติตันขายของธรรมดา ตัวแอปพลิเคชันหลักๆที่ตันจะต้องใช้นะคะ มันก็ควรจะต้องประกอบไปด้วยตัว Sales ก็คือเรื่องของการขายแน่ๆ พอการขายปุ๊บอะของที่ตันซื้อมา มันก็จะลิงก์กับ 2 ตัวว่าตันจะซื้อมาหรือตันจะผลิต ถูกไหมคะ เพื่อที่จะขาย สมมุติว่าถ้าเราเป็นบริษัท trading ที่ซื้อมาขายไป เพราะฉะนั้น step ต่อมาก็จะต้องลงโมดูลเกี่ยวกับตัว purchase นะคะ รวมไปถึง inventory หรือว่า warehouse แล้วก็บัญชี เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นบริษัท ทั่วไป 4 แอปพลิเคชันหลักที่จะต้องลงนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนเสริมและที่ค่อยเข้ามาใช้ เช่น ถ้าคุณมีการผลิตด้วยนะคะ คุณก็ต้องลง MRP หรือคุณต้องการจะใช้งานเกี่ยวกับตัว HR นะคะ คุณก็ลงตัวแอปพลิเคชันตรงนี้เข้ามา มันก็จะถูก combine ในตัว database หรือตัวระบบตัว System ตัวเดียวนะคะ โอเค ตรงนี้พอเข้าใจภาพออกนะคะ อย่างวันนี้ที่ตาลจะ set up ให้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันมันมีมากกว่านี้เยอะเลยที่ฟรี ตัวที่พูดวันนี้จะเป็นตัวที่เป็น core จริงๆ ที่คุณต้องใช้นะคะ ส่วนถ้าเกิดตัวไหนตันพูดอธิบายแล้ว ปรากฏว่ามันมีงานบางงานที่เราอยากจะใช้แล้วตันไม่มี ลองถามได้นะคะว่าถ้าสนใจงานตรงนี้เนี่ยมีไหม เช่น สมมุติว่าบริษัทตาลเนี่ยเน้นเรื่องเกี่ยวกับการทำโปรเจกต์ เราก็อยากจะ manage ว่าเอ้ยตอนนี้บริษัทเรามีกี่โปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันมี timeline schedule ยังไง ต้องการจะติดตามงานเกี่ยวกับโปรเจกต์มีไหมแบบนี้ค่ะคำตอบก็คือมี มันก็จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Project Management แบบเนี้ยเป็นต้นนะคะอ่ะพอเข้าใจแล้วนะคะ